โอ้
เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยถนนเนี่ย
โอ้มันกี่เลนเนี่ยที่อึง
ถนนเนี่ยจะขยายอีกเลนแล้วเนี่ย
6 เลนแล้วมั้งเนี่ย
เป็น 6 เลนแล้วเนี่ย <laughs>
เนี่ยนะ โอ้โห รถเพียบเลยอะนะ
จะข้ามจะอะไรต้องระวังเลยนะ
ทำไมอะ
โอ้โห รถตอนนี้ทำถนนก็จริงแต่รถมันเยอะ
รถมันเยอะใช่ไหม
มันวิ่งระหว่างเมืองต่อเมืองไง
อ๋อระหว่างจังหวัดกับจังหวัด เฮ้ยจริงบ้านใครเขาอะตึกใครเขาอะ
อะไร อ้าว ตึกของพี่ลูกหนูไง
ไหน
เนี่ย
อันเนี้ยนะ ขโมยขายเลยไหม
วันนี้ เขาอยู่เจ้าของเขาอยู่
อ๋อเขาอยู่ใช่ไหม
วันนี้
เอาไปหาพี่ลูกหนูกัน
เขาติดต่อให้เรามาด้วย
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปดิ
โอ้ยรถเยอะรถเยอะ แล้วอยู่ที่ไหนเนี่ยที่อึง
อันนี้อยู่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
วิเศษ ชัยชาญอ่างทองไหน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 อันไหนที่อึง
นี่ไงที่มีรถขาวจอดคือสองคูหานี่แหละ
อันนู้นตรงป่าตรงนู้นใช่ไหม
อันนู้นไม่เกี่ยว
เอ้าเฮ้ย
อันนู้นก็สุดที่แล้ว
เอาเขาไม่ได้จ้างมารีวิวนู้นเหรอ
นี่เลยของพี่ลูกหนูเลย
ไหน
ตึกนี้สองคูหานี่
อ๋อที่ติดป้ายเนี้ยอันเนี้ย
นั่ นแหละ
ที่มีรถจอดสีขาว
ครับ
แล้วก็ข้างๆ
ครับผม
2 ชั้น
สองชั้น
พี่เขาอยู่ไหม
อยู่
อยู่ด้วย
อยากจะคุยใช่
อยากจะคุยดิไม่ได้อยากจะคุยอยากจะรีบรีวิวแล้วรีบเก็บตังค์
เขาคงจะป่านนี้คงจะนอนก่อนมั้งพอรู้ว่าจะเก็บตังค์นอนเลย
<laughs> นอนเลยไหมเตรียมเงินรอเราไว้แล้วล่ะไปเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกัน
ได้
อันนี้ไปสุพรรณใช่ไหม
ไปสุพรรณประมาณ30ไม่ถึง30หรอก
20 กว่ากิโล
20 กว่ากิโล
แล้วก็ไปกรุงเทพทาง340ได้
ได้
แล้วทางนี้ล่ะ
เข้าตัวเมืองอ่างทองไง
เนี่ยนะ ไปอำเภอวิเศษกี่กิโลที่
เศรษฐชานี่2 กิโล
2 กิโล แล้วไปตัวจังหวัดล่ะ
จังหวัดนี่ประมาณ จาก2 กิโลไปประมาณสัก10 กว่ากิโล
10 กว่ากิโลด้วย
ใช่
แล้วถนนตอนนี้ก็เลยจะกลายเป็น6 เลน4 เลนหรือ6 เลน
ก็น่าจะเป็น6นั้นตรงเนี้ย
มันกว้างมากเลยนะ
ใช่
แล้วก็ทำไมพี่เขาถึงขายดูแล้วมันน่าจะโอเคนะ
ก็โอเคอ่ะ คุณพี่แกอายุก็เยอะแล้ว แล้วก็โอ้โหไม่มีแรงจะทำแล้ว
เดินทาง
เดินทางไกลด้วย
เดินทางไกลไม่ไหว
ใช่
ไปที่อื่นข้ามไปดูกัน
เดี๋ยวที่
โอ้โห
พยายามปูไปเรื่อยๆก่อนให้รถมันว่างไง
อ๋อ ยังไม่ว่างเหรอเนี่ย
ยัง
โอ้โหมาเรื่อยๆเลยนะ ส่วนใหญ่นี่เขาเดินทาง ค้าขายกันวิ่งระหว่างจังหวัดกันระหว่างอ่างทองกับสุพรรณ
ใช่
อ่างทองกับสุพรรณส่วนใหญ่ก็มาเส้นนี้กันทั้งหมดแหละ
เส้นนี้
ไปยัง
ไปเถอะไปเถอะ ถ้าล้อใส่จะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
อะไรไอติ
ไอติม
ม
โอ้โห
ไม่ร้อนแล้วนะ
เดี๋ยวนี่อึง <laughs> ไม่โบกกันเลยเหรอ
ไม่พก
โอ้
เฮ้ยถ้าเราเก็บตังค์เนี่ยคันละ10
เก็บสวยนะโอ้อย่าเลยกลัวเจ้าถิ่นเขาจะมา
ทำไมอ่ะ
เอาไปเนี่ยนี่เบอร์พี่เขาเลยใช่ไหม
นี่เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกัน โอ้ แล้วทำไมเราไม่รีวิวในตึกดีๆล่ะ
ก็อยากให้เห็น location เลยไง
อ๋อผิดมนุษย์มนาไปที่อื่นไป
ไปเถอะตอนนี้ข้ามได้แล้ว
ไป ก็คือง่ายๆเลยสองคูหา
ใช่
คูหาหนึ่งก็2ชั้น
สองชั้น
นี่ที่อื่นนี่เดี๋ยวขอดูก่อน
เนี่ย
เบอร์พี่เขาอะไรอะที่อื่นอ่านออกไหม
เอาเบอร์นู่นอยู่ข้างบนนู่น
เดี๋ยวพี่เขาอยู่ข้างในเดี๋ยวไปหากัน
081นะ
081
852
852
3599
3599อันนี้ข้างบนนะข้างบนส่วนข้างล่างนี่ไม่เอาเบอร์เดียวพอ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวนี่นะ
เอาเบอร์ข้างบน
เออ
ไปเดี๋ยวไปหาพี่ลูกหนูกัน
ใช่
วันนี้นี่ปกตินี่เราเคยมารีวิวไปแล้วแต่วันนั้นน่ะเอิญเรายังไม่ได้รับค่าตัว
อ๋อ เอานี้ก็ซ้ำ
เราเลยต้องเรียกเป็นอุบายเราพี่
ทำ สองเด้งสองเด้ง
มารีวิวด้วยกันเนาะ
เออ
พอเสร็จแล้วปุ๊บปิดกล้อง เก็บตังค์เลย
<laughs> เออ
อ่ะไปไปไปเดี๋ยวไปหาพี่เขากัน
แต่ห้องเนี่ย สองคู่หาก็จริงแต่มันห้องมันทำติดกันเลยนะติดกันเลย
ติดกัน คูหาละ2 ล้านกว่าบาท
นี่นะ
อ้าวคูหาละ2 ล้านกว่า2คูหาก็5 ล้านกว่า
โอ้
เปิดขายของได้ไหม
สบายเลย
จริงๆเนี่ยเรามาแต่เช้าเลยเขายังไม่เปิดกันเขาทยอยเปิดกัน
<laughs>
อันนี้ไม่มีคนอยู่แต่นู้นน่ะเปิดเต็มหมดแล้วนี่พี่อึ่งผมให้ลืมให้ดูอาคารพาณิชย์เพียบเลยอ่ะ
อ่า เยอะ
อันนู้นเป็นอะไรร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ตลาดนัด
อ่า
คือต้องขับมาดูเองอะนะ
ใช่
มันอยู่ใกล้ๆวัดม่วงป่ะ
วัดม่วงหน่อยเดียว
วัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญอ่างทองคนมากันเยอะ
ใช่ใช่ โห
ที่อึ่งนี่เข้าวัดได้ไหม
ได้วันนั้นเข้าไปดูพวกกันอยู่ในนั้นเนี่ย
ทำอะไรอยู่
ปีนต้นงิ้วกันอยู่
เป็นตรงนี้ก็อยู่เต็มไปเลยอ๋อพวกกันใช่ไหม
<laughs> พวกกัน
ไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่ร้อน
อ่ะไปเราเข้าไปข้างในกัน
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนดีกว่าเนาะเออ
แล้วหมาจะคาบรองเท้าป่ะ
ไม่คาบแล้วคานเข่าเข้าไปป่ะ
ไม่มีนะอ๋ออาคารเข้าไปหาคุณพี่เขากัน
ไม่ใช่นั่น
อยู่เปล่า
<laughs> นี่เจอเจ้าของที่แล้วสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีครับ
อันนี้คุณพี่ลูกหนู
พี่ลูกหนูนะครับ
เนาะ อ่า
วันนี้อยู่ด้วย
อยู่ด้วย
ก็ตอนแรกวันนั้นมาที่อื่นก็มาผมก็มาแต่มาไม่เจอพี่เขา
อ่า คุณพี่ก็แอบ
อ๋อ วันนี้เลยเชิญคุณพี่เข้ามาเพราะว่าเรารีวิวเสร็จก็กะจะเก็บเงินเลย
อ่า
คุณแนะนำนิดนึงคุณพี่ลูกหนูแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้นี่สองคูหาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันอยู่ที่อำเภอวิเศษใช่ไหมฮะ
อำเภอวิเศษชัยชาญ
อ๋อข้างล่างนี่มันมีกี่ห้องกี่ยังไงขออนุญาตดูนิดนึงฮะเนี่ย
ค่ะหนึ่งห้องห้องแอร์ด้วยนะเนี่ย
ห้องโถง
อ่า
ห้องแอร์
แล้วพี่ลูกหนูไม่ได้พักอยู่นี่เหรอครับ
เปล่าค่ะอยู่บ้านอ่างทอง
อ่างทอง ขายเพราะเราเดินทางไม่ไหวพูดง่าย
ไม่ไหวแก่แล้ว
แก่แล้ว
ๆดูเหมือนยังไม่แก่เลย
เออ
<laughs> ก็คือตรงนี้เรากลายเป็นที่เก็บของใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่พักสินค้า เราก็มาเก็บไว้นี่ ตรงนี้เราซื้อไว้นานยังครับ
ซื้อตั้งแต่เริ่มโครงการเลยอะ
สักกี่ปีอะครับ
เออ
ประมาณ2 ปี 3ปีได้
สองสามปีสามปีได้
อ๋อ มันยังดูใหม่อยู่เลยนะฮะ
ใช่
อ่า
ข้างบนนี่มีกี่ห้องนอนเนี่ยครับพี่
สี่ห้องนอนสองห้องน้ำ
อ่า
และหนึ่งห้องโถง
เดี๋ยวง่ายๆเดี๋ยวเราสองคนสารแหน่กันไปดีกว่า
เดี๋ยวขออนุญาต พี่
เออ
พูดว่าอะไรนะสารแหน่เลยเหรอ
สารแหน่ อ๋อ
ขออนุญาตนิดนึงอันเนี้ยมันพื้นที่เท่าไหร่นะพื้นที่ในสองอาคารเนี่ยฮะ
20เท่าไหร่ยี่ ห้องหนึ่งมัน20กว่าตารางวา
อ๋อห้องละ 20อ่า
ห้องหนึ่งอะนะ
มันสองห้องก็
สองห้องก็ 40
เกือบครึ่งงานอะประมาณนะครึ่งงาน
เออ
รวมแล้วนะฮะ เมื่อกี้ผมพูดถูกไหมฮะว่าหนึ่งมันมีสองคู่หาใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
คูหาหนึ่ง2 ล้านกว่าบาท
ใช่
อ่า
เท่าไหร่นะสองคูหาแล้วขายเท่าไหร่ฮะ
5.5 ล้าน
5 ล้าน 5จบเลย
5 ล้าน 5จบเลย
อ่า
ออกค่าโอนให้ได้ไหมครับ
เอาคนละครึ่ง
คนละครึ่งกันละ
เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็
คนละครึ่ง
เศรษฐกิจอย่างนี้เนาะต้องช่วยๆกันหน่อย
ใช่
ทีนี้ผมอยากขอเบอร์พี่ลูกหนูนิดนึงเมื่อกี้ผมพูดที่หน้าป้ายนะไม่รู้เบอร์เดียวหรือเปล่าเวลาคนซื้อเนี่ยจะได้โทรหาพี่เลย ครับ ครับ
081-852-3599
เบอร์เดียวกัน
อ๋อเบอร์เดียวกันขออีกสักรอบนะครับพี่ครับ
เออ
081-852-3599
อ่า
ใครซื้อเนี่ยมาเปิดร้านค้าได้เลยนะฮะ
ได้เลย
ใช่
ข้างล่างเนี่ยเปิดร้านค้าเปิดออฟฟิศเปิดอะไรได้หมดแล้วข้างบนเนี่ยเอาไว้พักอาศัยได้เลย
พักผ่อน อ่า
นะครับราคานี้ก็คือยังไม่ลดต้องมาคุยกับพี่ลูกหนูดูก่อนนะครับ
ใช่
จริงๆราคาเนี่ยตอนแรกมันคือ5 ล้านถ้วนทีนี้ที่อื่นก็ไปบวกเพิ่ม
เออไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้ฟังจากปากคุณพี่เขาแล้ว
ราคาของพี่ลูกหนูเลยใช่ไหมครับ
เออ
5 ล้านเท่าไหร่นะ
5 ล้าน 5
5.5 ล้าน
5 ล้าน 5 ก็คือเป็นราคาของพี่โดยตรงผู้ซื้อ
อ่า
ใช่
เนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเราสองคนเนี่ยจะมาเม้มราคาบวกราคาแล้วมากดราคาพี่เขาเป็น
อ่า
ใช่
ราคาพี่เขาตรงๆเลยนะครับก็คือพี่เขาขายเนี่ยเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าไม่ได้อยู่แล้วจะได้เอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นด้วยสภาวะเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยต้องไปลงทุนอะไรกันอีกหลายอย่างนะครับ
ไม่ไหว ไม่ไหวเออ อ่า
อันนั้นเป็นห้องครัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ห้องครัว
พี่ต้องดูขอฟังจากปากพี่นิดนึงว่าข้างบนมีกี่ห้องครับ
สี่ห้องนอน
ครับ
สองห้องน้ำ
ครับ
แล้วก็หนึ่งห้องโถง
หนึ่งห้องโถง
หนึ่งห้องโถง
ติดผ้าม่านเรียบร้อย
อ่า
ติดหมดเลย
ติดพัดลมทุกห้อง
ทีนี้คนซื้อไปเนี่ยพี่พวกนี้พี่ก็ต้องขนออกใช่ไหมครับ
ขนแต่ของที่ค้าขายออก
ใช่
ข้างบนมีแอร์ไหมพี่
แอร์ไม่มีมีพัดลมทุกห้อง
ไม่มี
เป็นพัดลมทุกห้องเลยเพราะพี่นี่แทบไม่เคยมาอยู่ไม่เคยมานอน
ไม่
ใช่
ที่นี่เลย
เคยนอนเลย
ซื้อเก็บไว้ตอนนั้น
ซื้อไว้ตอนนั้นคิดว่าจะทำการค้าแล้วทีหลังไปไม่ไหวอะเดินทางไม่ไหว
<laughs> อ่า
ไปไม่ไหวนี่ไม่ใช่เศรษฐกิจนะ
เดินไม่ไหว
ร่างกายเรานะครับคือผมชวนพี่เขาขึ้นไปข้างบนพี่เขาก็บอกว่าปวดขา
<laughs> ร่างกายไม่ไหว อ่า
ก็ที่อื่นก็
ให้ขึ้นไปเลยตามสบาย
<laughs>
แต่แอร์นี่ให้ไปเลยนะไม่เอาออกเลย
<laughs>
อ่าข้างล่าง
เครื่องนู้นเนี่ยนะครับ
ให้ไปเลย
เนี่ยบรรยากาศ
แอร์เพิ่งติดเลยเนี่ยเพิ่งติดตอนมานอนพักเล่นๆเนี่ย
เออ
แล้วข้างบนนอกจากพี่แล้วเนี่ยเคยมีใครมาอยู่ไหมครับ
ไม่เคยเลยไม่เคยใช้เลย
แส ดงว่าอาคารเนี่ยเท่าที่ผมมองเนี่ย ผมแปลกใจคือมันดูใหม่เอี่ยมเลยไงฮะ
อ่า
ไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับ
ได้
เนี่ยดูบรรยากาศนะฮะ ใหม่เอี่ยมทุกอย่างแต่ไม่ได้เปิดไฟมันอาจจะดูมืดๆนิดนึงนะครับ
เปิดก็ได้นะ
<laughs> ไม่เป็นไรแล้ว
พี่แล้วข้างๆห้องนี้มีคนอยู่ครบไหมใช่ไหมฮะ
ครบทุกห้อง
เพราะบางครั้งเนี่ยคนจะซื้ออาคารพวกนี้เขาก็ต้องดูว่าเป็นอาคารร้างหรือเปล่า
มีทุกห้อง
อ่า
ครบหมด ข้างๆนี่มีเขาไม่ได้มาอยู่ทุกวันมั้ง
ทุกวันเขาอยู่กันมีห้องเราเนี่ยไม่มีคนอยู่ไม่ได้นอน
อ๋อ
อ่า
ครับ
มาเหมือนกันแต่ไม่นอนนอนเล่นแป๊บเดียวแล้วก็กลับ
แล้วมาเพื่อมาเก็บของมาแล้ว
ใช่
ขนของอะไรต่างๆในพวกนี้นะครับพี่ทำงานอะไรอยู่ขอโทษนะฮะ
เหนื่อยก็พัก ค้าขายค่ะ
ค้าขายนะครับ
ส่งขนมพวกของฝาก
ของทั่วไปนะครับ
อ่า
ตามร้านค้าร้านสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
ตามร้านที่ขายสินค้าของฝากอะ
ครับ
อืม
พี่ลูกหนูถูกไหมครับว่าข้างหน้าเนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้
ตะวันออกนะ
ตะวันออกหรือใต้
เนี่ยตะวันออก
ตะวันออกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป๊ะเลยไหมพี่เป๊ะเลยไหม
เป๊ะค่ะ
เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลนิดนึงที่อื่นจำได้ไหมทิศอะไร
ทิศ น่าจะทิศ
จะไม่ใช่ที่อื่นแน่นอน
<laughs>
มันเฉียงเฉียงอะครับ
อ่า
ไม่คนบางทีทำการค้าการขายเขาต้องดูทิศ
แต่พระเคยมาดูอ่ะพระที่นับถืออ่ะเขาบอกว่าตึกเนี้ยถ้าเปิดค้าขายอ่ะ
จะดี
รวยน่าดูเลยแต่ทีนี้
อ่า
อืม
เราอ่ะไม่ไหว
เราไม่ไหวเอง
อ่า
พี่ลูกหนูไม่ใช่ตะวันออกนะครับ
เหรอ อ่ะพี่ยังเข้าใจว่าตะวันออกนะ
อ่า
ไม่ใช่ฮะเนี่ยมันจะเป็น ออกใต้อะทิศใต้อะครับ
อ่าเฉียงเฉียงเฉียง
เข็มทิศไม่โกหกเรา ทิศใต้ครับพี่
แล้วตะวันออกตรงไหนอ่ะ
ตะวันออกไปทางเนี่ยฮะไปทางอะไรนะ
ไปทางอ่างทอง
อ่างทองทางวิเศษอะครับพี่
อ๋อมันเฉียงใต้ใช่ไหมล่ะ
ค่อนข้างจะใต้เลยอะครับ
อ่า
ที่อื่นดูให้ถูกตรงไหม
สุพรรณไปทางนู้นนะ
ฮะ
น่า
ออกจากใต้เลยอะครับ
อ่านั่น
ใต้พี่ออกใต้นะครับ
ครับ
ไม่ทิศใต้ที่ผมอย่างนี้ผมพูดผมไม่ได้เชียร์หรอกกำลังจะบอกว่าทิศมงคลหลายๆคนเนี่ยเขาชอบทิศใต้ในการค้าขายเงินมันจะเข้า
ใช่ อ่า
ตามฮวงจุ้ยนะครับถือว่าเป็นทิศที่ดีแต่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไปชอบทิศตะวันออกไปชอบทิศเหนือ
ใช่
อ่า
มันไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนกันนะ
พี่ที่นี่ได้ข่าวว่าเคยน้ำท่วมไหมฮะ
ไม่ท่วม
ไม่ท่วมรับประกันเลย
ไม่เคยมีประวัติ
ไม่เคยมีประวัติท่วม
ที่ผมมั่นใจเพราะปี54ผมใช้เส้นทางเนี้ยระหว่างสุพรรณกับอ่างทองเนี่ยเป็นเส้นกลับลพบุรีหนีน้ำเส้นอื่นผมไปไม่ได้ผมใช้เส้นนี้แล้วแหละ
อ่า ครับ อย่าให้เอ่ยทางเส้นป่าโมกเป็นไง
หมด
หมดอ่า
มิดหัว นี่คือเส้นผมจำได้ว่านี่คือเส้นหนีภัยของผมเนี่ย
เส้นหนีน้ำ
เส้นหนีน้ำ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่ลูกหนูขึ้นไปชมข้างบนนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมลง
ได้เลย
อ่า
มาใหม่
ครับ
ได้เลย
อ่ะไปครับเดี๋ยวขออนุญาตนิด
ไป
เนี่ยพี่ตูเปิดไฟตรงนั้นอ่ะ
นึงครับ ไปนี่
ข้างล่างก็มีห้องน้ำนะ
แล้วห้องถ่ายห้องครัว
นี่
ห้องน้ำเนี่ยนะฮะ
ก็ได้
ห้องน้ำ
ห้องน้ำจะอยู่ใต้บันได
ใช่
ไปที่อื่นไปข้างบนกัน
อันนี้ ห้องครัวกันไหม
นิดนึงก็ได้นิดเดียว
อ่าเผื่อมีอะไรกินไง
ไม่มี
เอาไม่มีอ่ะ
ที่เขาอยู่
อ๋อ
ไม่ได้อยู่
นี่ห้องครัวก็แบบข้างหลังก็เป็น ตรงโล่
ปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้องปูกระเบื้องยังข้างบนด้วยนะนี่ข้างฝานี่เลยด้วย
ผนัง ไปครบหมดทุกอย่างทั้งทุกด้าน
ไป ใช่
ไปที่อื่นนำนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตละลาบละล้วงนิดนึงนะครับพี่
ได้เลยไม่มีอะไรอะมีแต่ห้อง
<laughs>
พี่เขาบอกว่าถ้ามีอะไรก็คงไม่ให้หนูขึ้นไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าขึ้นทุกวันมันจะเดิน
ครับพี่
ต้องเดินขึ้นทุกวี่ทุกวันมันจะแข็งแรง
นินทาพี่เขาได้ละ พี่เขาเอาเงินรอเรายัง
เอาไป
เอ้า
ปิดกล้อง <laughs> นี่
เมื่อกี้ใต้ลิ้นชักอะผมเห็นรอไว้5-6 แสนแล้วอะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะ
เข้าได้ใช่ไหม
เข้าได้
เปิดไฟนิดนึง
นี่
มันอาจจะรกๆนิดนึงฝุ่น
แล้วก็จะมีพระ
เฮ้ยผมเชื่อแล้วล่ะว่าไม่มีใครเคยอยู่เพราะว่ามันไม่มีปกตินะที่อื่นถ้าเกิดมีคนอยู่นะผนังมันจะเลอะ
ใช่
นี่ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
อ่า
ที่แหวกม่านนิดนึง
อ๋อ เหมือนจะเคยนะแหวกม่านเนี่ย
คุณเคยนี่
<laughs>
เปิดมาก็เป็นถนนเลย
อ่า
ถนนที่เราไปดูกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นกระจก
5 ล้านอะไรนะ
5 ล้าน 5
เราไปบอกไปสัก5 ล้าน 7ได้ไหม
หนูอย่าไปนั่นเลย ช่วยแก
เอาราคาพี่ก็เลยนะ
เอาราคานั้นแหละ
ไม่ต้องไปบวกเพิ่มนะ
เออ
ไป
เปิดไว้ก่อนก็ได้เนาะจะแจ้ง
แล้วอย่าลืมปิดนะ
<laughs> ส่วนมากจะลืมไปที่ไหนก็ลืมหมด
ค่าตัวหายเลยนะ
เออ
อันนี้คือ1ห้อง
อันนี้ก็จะเป็นห้องที่สอง ห้องนี้ก็จะเป็นมีห้องน้ำในตัวนะ
อ๋อ
นี่เข้ามานี่จะเป็นห้องน้ำด้านนี้
เราอยู่ได้สบายเลยอ่ะ
ถ้าใครแบบเอานี่เป็นห้องนอนแบบ สบายๆของเราเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำ
ที่ห้องน้ำ
เนี่ย
นี่คนที่อยู่กันครอบครัวใหญ่นี่มาแบ่งอยู่ได้เลย
แล้วข้างในก็จะเป็นอาบน้ำ
นี่ก็คือปูกระเบื้องผนัง อันนี้เป็นห้องนอนห้องอาบน้ำของคนทั่วไป
จะเป็นห้องนอนที่อื่น
มันจะเย็นชุ่มฉ่ำชื้น
อันนี้เดี๋ยวลืมจริงๆนะเนี่ยปิดก่อนดีกว่า
ปิดก่อน ไม่หรอกเกรงใจพี่เขาอายุเยอะเดินไม่ค่อยคล่องแล้ว
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสองห้องนอน แต่ว่าอันนี้จะมีแต่พัดลม
อันนี้ อ๋ออันนี้ห้องน้ำรวม
อันนี้ห้องน้ำรวม
แสดงว่า4ห้องเนี่ยมีห้องน้ำในตัวห้องเดียว
ใช่
แสดงว่าอาคารเนี่ย2ชั้นเนี่ยมีห้องน้ำ3ห้อง
อาคารนี้สามห้อง
ชั้นบน2ชั้นล่าง1 ชั้นล่างก็คือใต้ห้องบันได
ใช่ เห็นไหมผมว่า
นี่คือบรรยากาศ ปกติถ้าบ้านไหนหรืออาคารไหนเขามีของเราจะไม่เข้านะ
ใช่
แต่นี่เขาไม่มีเราเลยถืออนุญาต
เนี่ยก็เป็นห้องโล่งๆแล้วก็จะ
ห้องนี้ใหญ่จริง
ห้องนี้ใหญ่แล้วก็จะเป็นประตูเปิดไปชมทุ่งนา
ไหนดูที่
เนี่ยดูดิพวกแมลงมันเข้ามาได้ไงเนี่ยที่จิ้งจก
ธรรมดาในวิวทุ่งนา
ทุ่งนาของเรา
เปิดมานี่เห็นวิวนี้เลย ข้างหน้านี่เป็นสังคมเมืองข้างหลังนี่เป็นสังคมเกษตรกรรม
ใช่ ใช่
คนที่มาอยู่นี่ได้ก็ได้หลายหลาย feel เปิดก็ต้องกลางคืนได้ไหมที่นี่
โอ้โหก็ดีไปดิ
แล้วคิดถึงแล้วที่ปัจจุบันเนี่ยเมียคนที่6ที่อื่นเมียน้อยไปเปิดคาราโอเกะย้ายมานี่ไหม
ก็สองห้องเลยคนละห้อง
พี่อึ่งไม่ซื้อเองอะ
แจ๋ว จะซื้อไงเรา
ปัจจัยเดียว
<laughs> ให้คนที่เขาพร้อมดีกว่า
อ๋อเราไม่พร้อม
บางคนก็อยากจะทำพวกกิจการอะไรเงี้ยได้เลย
ทำได้หมดเลย
อันนี้จะเข้าไปดูไหม
ดูดิมีอะไรป่ะ
มันก็เหมือนห้องเมื่อกี้เนี่ย
คือให้ท่านผู้ชมได้ดูให้หมดเลย
เนี่ยก็เหมือนกันเลยเป๊ะๆเลยเนี่ย
เนี่ย โอ้โหถ้าครอบครัวใหญ่เนาะคนที่มีครอบครัวที่มีลูกสักสองคนนะที่เนาะ
เห็นไหม ใช่
เรามาอยู่ข้างบนตัวเองอยู่ห้องนึงลูกสองคนสองห้องสบายข้างล่าง
แล้วอันนี้เป็นห้องพระไปอีกห้องหนึ่ง
ข้างล่างขายของ
เออ
หรือไม่ก็ทำเป็นออฟฟิศก็ได้
โอ้โหแจ๋วเลยอ่ะ
โอ้สบายเลย5 ล้านเท่าไหร่นะ
5.5 ล้าน
5 ล้าน 5
บางคนบอกจะต่อรองอยู่นะเนี่ยอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งต่อคือจริงๆอะพี่เขาอายุเยอะเขาก็ไม่อยากจะขายหรอกเพียงแต่ว่าถ้าปล่อยไว้มันก็เป็นอย่างเงี้ย
อ่ะ
เนี่ย มันก็เสื่อมโทรมลงไปอันนี้ทั้งแมลงที่ยิงจบเพราะไม่มีคนอยู่
<laughs> อ่า เดี๋ยวถ้าใครสนใจจับจองนะ
เดี๋ยวที่อื่นทำให้
ทำให้เลย
อันนี้ขันอาสาทำให้ทางพี่ลูกหนูเขาเลย
อ่า
ไป ที่เราเรียกพี่นี่พี่เขาอายุเยอะ
ใช่
เราก็เยอะ จะมาให้เรียกป้าไม่ใช่
ไม่ใช่ ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยจะไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย
มันลำบาก
เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูก่อนไหม
เอาเลยเอาเลย
เนาะ ปิดไฟปิดประตูก่อน
มีอะไรติดไม้ติดมือไหม
ไม่มีที่มีแต่ชักโครกกันไหมล่ะ
อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอาเยอะแล้วเยอะแล้ว
<laughs> ตอนนี้ไม่เลิกช้าเลยเหรอชักโครกอ่ะ
เต็มบ้านแล้ว
อ๋อ
ม่านต้องปิดไหมหรือเขาเปิดไว้
มันก็เปิดไป
เนี่ยต่อหน้ากล้องเนี่ยเราจะเป็นคนดี
อ่า
ไปมานี่ดูความเรียบร้อยให้หมด
ดู ไม่มีอะไรติดมือเลยไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่า
ดูไฟดูไฟ
ไฟไม่มีเปิดอันนี้
นี่เราจะจบกองแล้วก็ไปเบิกเงินแล้วใช่ไหม
ใช่
หัวใจของเรา
เออ
บางคนฟังเรามากนี่เดี๋ยวจะไปเข้าใจว่าเรานี่หน้าเลือดหน้าเงินนะ
เออจริงๆแล้วก็ใช่แหละ
<laughs> ไม่ใช่ ไป
ไม่หมดอีกเอานิดม่าน
รูดม่าน
อ่า เหมือนจะเคยนะ
คุ้นเคยของทิศอึ่ง สีม่านสวยนะ
อ่า
ไป
ถ้าเป็นทิศอื่นจะสีชมพูเนี่ย
แต่ โอ้โหหวานเลยเข้ากับใบหน้า
น่านแหละ
ที่ผมมองกันที่อื่นอันนี้มันอยู่ในความเจริญ
ใช่
ท่านต้องมาชมเองอะนะ ถ้าจะโทรหานี่โทรหาพี่ลูกหนูได้เลย
อ่า
เดี๋ยวถ้าพี่ลูกหนูเข้ามาไม่ได้เนี่ยเดี๋ยว มันจะมีคนแบบ คอยดูแลให้
ใช่
เรียกง่ายๆว่าคนรับใช้
อ่า
ใครอะ
ทิศอื่นนี่เนี่ย
หน้าที่อื่นเดี๋ยวมาดูแลให้พามาดูให้ เวลาจะมาดูข้างบนนี่บางทีไม่ต้องเปิดประตูหรอกเนาะดูข้างนอกก็ได้
อ่า ใช่
หรือครับท่านขับผ่านท่านมาดูเองก็ได้
เออเพราะว่าวันนี้เราให้ดูแบบรอบๆแล้วไง อ่า
มันอยู่ใกล้กับวัดม่วงนะเนาะ
ใช่ครับ เสียงมาข้างบนมากล้องเนาะโอ้โหกล้องน่าดูเลย
โอ้สวยงามมากเลยครับพี่ข้างบนมันดูแล้วว่าไม่มีคนอยู่จริงๆนะครับ
<laughs> ยังไม่มีรอยขีดข่วนเลยไง
มันไม่มีรอยคือถ้าบ้านหรืออาคารที่มีคนมาอยู่เนี่ยผนังมันจะเป็นรอยส่วนใหญ่
เออ
ห้องน้ำก็ยังไม่เคยใช้เลย
โอ้
มีแต่ขึ้นไปทำความสะอาดอ่ะสองครั้งล้างห้องน้ำนะ
ครับ
ไม่รู้เมื่อกี้จะได้นอนซะ <laughs> ชอบนอนในห้องน้ำ
<laughs> ก็ผมมองแล้วนะฮะก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาชมเอาเองนะครับ
อ่า
ถ้ามาที่พี่ลูกหนูฮะผมขออนุญาตให้โทรหาพี่โดยตรงผู้ซื้อแล้วเกิดถ้าเกิดพี่ยาไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวให้ที่อื่นพามา
อ่า
หรือถ้าใครจะมาชมเอง
โทรหาบอยก็ได้
อ่าได้เหมือนกันหมด
ได้หมดนะฮะแต่ผมอยากให้คุยกับเจ้าของโดยตรงทุกคนจะได้มั่นใจว่าเนี่ยเจ้าของมาคุยกับเรานะ
ได้หมด
อ่า
ที่มันมีตัวตนไม่ใช่ว่าอะไรมาแบบเลื่อนลอย
อ่า
อีกครั้งหนึ่งคือประมาณสัก40ตารางวา
ประมาณนั้นเกือบ50อ่ะ
กว่าเกือบ50
เกือบ50
22ห้องละ22 ตารางวา
เอ๊ะพี่ตรงนี้ตำบลอะไรนะ
มันถึงนี่เลยนะถึงหลังคาเนี่ยมันยาวไปเลยนะ
อ๋อ
อ๋อ
มันไม่ใช่แค่ตึกนะมันยาวไปถึงหลังคาเลยนะ
ออกไปข้างนอกอีก
ใช่
อ่า
พี่อันนี้ตำบลอะไรนะครับ
ตำบลยี่ล้น
ตำบลยี่ล้นอำเภอวิเศษชัยชาญ
หมู่2
อ่า
อ่างทองกับราคาที่พี่บอกไป5.5
ใช่
ล้านเหตุผลแล้วพูดซ้ำอีกครั้งนึงคือพี่เขาเดินทางไม่ไหว
ใช่ครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมแค่นี้นะพี่หนึ่งเนาะ
อ่าเดี๋ยว
พี่หนึ่งรบกวนขอเบอร์อีกรอบหนึ่งอาจจะซ้ำนิดนึงเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้
อ่าปิดท้าย
ย้ำเบอร์นิดนึง
อ่ะ
ครับ
0818523599
อ่าเบอร์ติดต่อได้เลย
ครับผม อันนี้เราก็รีวิวไป20นาทีแล้วเท่าไหร่นะที่อื่น
ก็ได้แล้วนาทีละ120,000
นาทีละ120,000
เดี๋ยวเบิกเงินกับพี่ลูกหนูก่อนเลยเนาะ
พี่ลูกหนูเตรียมรอเราแล้ว <laughs> ไม่ขนาดนั้น
อ่า
อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรากลับลาแล้วเดี๋ยวผมก็ที่อื่นจะขอไปส่งท่านผู้ชมข้างหน้าอีกรอบนึงนะครับ
อ่า
ยังไงอวยพรให้พี่ลูกหนูขายได้ไวๆนะครับ
ครับผม
จ้า
ท่านใดสนใจก็ติดต่อโดยตรงเลย
อ่า
จ้า
ขอบพระคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนอกอีกหน่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
พี่เขาจะให้เงินเหรอพี่
โอ้ยน้ำก่อนดิ
ให้น้ำที่อื่นนี่พูดอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลย
น้ำเย็นๆกินก่อน
เนี่ยเราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมหลักเขตนิดนึงที่
นี่ไง
เนี่ย ว่าของจริงมันอยู่ตรงนี้
นี่ มา ยันนี่เลยนะ คือเป็นที่ลงจอดรถในตัวด้วยไง
อะไรอ่ะ
5771
5771ใช่ไหม
อ่า
แล้วหลังคาเนี่ยทำใหม่นะปกติเขาทำเตี้ยอย่างนี้
อ่า
อ๋อยกสูงเลย
ไม่เอาของขึ้นนะเขาต้องทำให้สูง
อ่า
ครับ โอ้แต่รถมันเยอะจริงๆเนาะแต่ขยายถนนนะฮะ
อ่า
ขายของได้เลยถ้ามีคนทำอ่ะ
ครับอ่ะโอเคผมมองว่าเป็นทำเลที่ดีอันหนึ่งก็เอาใจช่วย
อ่า
ไปวันนี้เราไปกัน
ครับผมก็สำหรับนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ลูกหนูครับ พี่ทำไมเป็นน้ำ
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับ